สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจินจะพาเด็กๆไปเรียน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นป.3 เรื่องชนิดของหินและการใช้ประโยชน์ของหินกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หลังจากที่นักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนจะสามารถจำแนกประเภทของหิน และบอกประโยชน์ของหินได้ ชนิดของหินแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. หินอัคนี 2. หินชั้นหรือหินตะกอน และ 3. หินแปร หินอัคนีเกิดจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลก แทรกดันขึ้นมา แล้วตกผลึกเป็นแร่ต่างๆ และเย็นตัวลง จับตัวแน่นเป็นหินที่ผิวโลก หินอัคนีแบ่งตามแหล่งที่มาเป็น 2 ประเภทคือ 1. หินอัคนีแทรกซ้อน และ 2. หินอัคนีพุ หินอัคนีแทรกซ้อนเกิดจากการเย็นตัวลงอย่างช้าๆของหินหนืดใต้เปลือกโลก มีผลึกแร่ขนาดใหญ่และเนื้อหยาบ เช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกบโบ หินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วของหินหนืด ที่ดันตัวพุออกมานอกผิวโลกเป็นลาวา ผลึกแร่มีขนาดเล็ก เช่น หินแอนดีไซต์และหินไรโอไลต์ หินชั้นหรือหินตะกอนเกิดจากการทับถมและสะสมตัวของตะกอนต่างๆ ได้แก่ เศษหิน แร่ กรวด ดินที่ผุพัง หรือสึกกร่อน มาจากหินเดิม โดยธารน้ำ ลม หรือคลื่นทะเล พัดพาไปทับถมและแข็งตัวเป็นหิน กระบวนการเกิดหินตะกอนแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. การกัดกร่อน ชะล้าง พังทลาย และการผุพัง 2. การพัดพา คือการเคลื่อนที่ของเศษหิน ดิน ทราย โดยกระแสน้ำ กระแสลม หรือธารน้ำแข็ง 3. การทับถม คือการซ้อนทับกันหลายๆชั้น ของเศษหิน ดิน ทราย และ 4. การอัดตัว คือการที่ดินมีการระบายน้ำออกมา จึงทำให้เนื้อดินอัดตัวแข็งขึ้น หินแปรเกิดจากการแปรสภาพ โดยการกระทำของความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาทางเคมี ทำให้โครงสร้างของเนื้อหิน แร่เปลี่ยนไปจากเดิม ลักษณะสำคัญของหินแปร คือ 1. แรงอัดทำให้หินแปรเรียงตัวเป็นแนวขนาน เช่น หินไนท์หินชนวน และหินแปรที่ไม่เรียงตัวขนาน เช่น หินอ่อน และ 2. แรงอัดทำให้หินแปรมีความแข็งขึ้น เนื้อแน่นขึ้น สีของหินจะเข้มกว่าเดิม ชนิดของหินแปรแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. หินชนวน 2. หินอ่อน 3. หินไนท์และ 4. หินควอตไซต์ ประโยชน์ของหิน ได้แก่ 1. ในหินมีสินแร่ชนิดต่างๆ ทั้งโลหะและอโลหะ 2. ถ่านหิน ใช้เป็นเชื้อเพลิง นิยมใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า 3. หินแกรนิต ใช้ทำพื้นหรือผนังบ้าน รวมทั้งนำมาแกะเป็นครกหิน 4. หินอ่อน ใช้ทำพื้นผนังบ้าน หินประดับ และ 5. หินปูน ใช้เป็นส่วนผสมในซีเมนต์ที่ใช้สร้างตึกและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูจินขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ